สุดยอด ไก่พันไข่ มันไข่คู่มื้อบ่ลุงนี่
บ่ทันไข่ ไข่มันหยุดไปแล้วมัน แต่ว่ารุ่นใหม่นี่บ่ทันได้ไข่อยู่ รุ่นใหม่ 30 ตัว
ไก่พันไข่ครับพี่น้องครับ อันนี้ไก่ธรรมดาเฮาครับ ไก่บ้าน ไก่เกรดนะครับ ไก่งวงก็มีครับนี่ครับ ไก่แจ้ก็มีพุ่นไก่นอก พี่น้อง ไก่แจ้อยู่ทางนอกพุ่นครับ อาหารก็เป็นห้ำครับ ห้ำข้าวปลาย ผสมน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นกิน โอ้ ใหญ่ไวเด้อครับนี่ ห้ำก็ออกจากโรงสีครับ ออกจากโรงสีน้อย บ่คือสมัยก่อนเนาะพี่น้องครับ
จะดูตรงไหน
แต่กี้นี่ห้ำนี่ก็ต้องไปซื้อโรงสีใหญ่เด้อครับเนาะ แต่กี้มีโรงสีประจำหมู่บ้านอยู่นี่นับหม่องได้ครับ สมัยนี้ก็หลายแฮงครับ โรงสีน้อย เฮาสามารถเลือกซื้อตามราคาตามที่เฮาสะดวกเนาะพี่น้อง สุดยอดครับบ้านนอกปีนี้ สมัยนี้บ้านนอกก็ดูเหมือนบ่แม่นบ้านนอกแล้วนะครับ เริ่มมีความทันสมัยในการเลี้ยง ในการดูแลพืชผักสวนครัว แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงจั่งซี้ครับ มีการอำนวยความสะดวกให้เขาอย่างดี บ่ได้เลี้ยงอืดๆอาดลาดคือเก่าเด้เนาะ
บ่ได้ปล่อย
โอ้ย บ่ได้ปล่อยแล้ว ฝั่งนี้ก็เป็นไก่พันไข่ครับ ไก่พันไข่ จักหน่อยนี่ก็ไข่คู่มื้อนะครับ เลี้ยง 30-40 โตก็ได้อยู่ 30-40 หน่วยแหล้วพี่น้องเนาะ ถาดละ 80 ถึง 100 นะครับ ช่วงนี้เนาะ 120 แล้วครับ ถาดหนึ่ง นี่ครับ นี่คือรายได้นะครับ ถ้าเฮาเลี้ยงเฮาก็ได้รายได้คู่มื้อนะครับ อู้ สุดยอด นี่คือความอันนี้ครับ ทางนี้สิจับเป็ดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดเมนูเป็ดนะครับ ติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่กำลังจับเป็ดนะครับ
โอ้ย เนี่ยรัดมันเนี่ย
<laughs> จับไว้เนี่ย จับไว้ เอ้ย เฮาสิจับเป็ดกันครับ <laughs> เอามาถือไว้นะ สิจับให้มา โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมได้คั่วเป็ดเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้เฮาสิลาบเป็ดกินครับ เป็ดสองโต นี่ครับ ซอยไว้งามๆ อันนี้ก็เป็นหนังมันครับ หนังสิเอาไปทอดกรอบๆ กินอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตามสูตรเฮาเนาะ อู้ ติดตามเบิ่งเด้อครับว่าสิแซ่บส่ำใดนะครับ ฝั่งนี้ก็สิมี ต้มนะครับ เครื่องต้ม โครงต้มนะครับ ผมก็สิเอาไปล้าง อีกจักรอบหนึ่งเดี๋ยวสิต้มให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิเอาลงแล้วต้มบาดนี้เฮาก็เอาน้ำต้มมันมา ล้วน โอ้นี่ก็ต้มเป็ดครับพี่น้องครับ ผมได้เอาเป็ดลงแล้วก็ ใส่ ก่อนสิเอาเป็ดลงเฮาก็ ใส่ตะไคร้ หัวข่าเนาะพี่น้องเนาะ ใบมะกรูด หอม นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็เฮาก็เอาเนื้อเป็ดเฮาลงไปเนาะ ปรุงเกลือนะครับนิดหน่อยก่อนนะครับแล้วก็มีบักขามเปียกนะครับบักขามเปียกก็เอาลงไปบักขามสดถ้าไผมักก็เอาลงไปนะครับ มี ปรุงก่อนก็มีรสดีนะครับผงปรุงรสเนาะใส่เข้าไปก็ผงชูรสตามมาเลยครับ ใส่ผงชูรสหน่อยนึง เพิ่มเกลืออีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ ผักที่เฮาสิใส่มื้อนี้นะครับ ผักชีนะครับผักชีผัก อย่างนอนนี่ผักสะแงะนะครับผักสะระแหน่นะครับ อันนี้ก็เป็นผักหอมเปรย์นะครับ ผักชีฝรั่งเพิ่นว่า นี่ก็หอมบัวเนาะครับเนาะหัวหอม อันนี้ก็ ใบมะกรูดนะครับนี่ก็เป็นผักที่เฮาสิมา เอาใส่ลาบใส่ต้มมื้อนี้ครับผม มาฮอดขั้นตอน ปรุงนะครับพี่น้องครับ อันดับแรกเฮาก็นี่ครับ พริกป่นนะครับพริกผง นี่ครับ โอ้ทีเด็ดครับทีเด็ด ผงนัวเล็กน้อยเพราะว่าเรามี น้ำซุปอยู่แล้วนะครับ ผงปรุงรสนะครับนิดหน่อย ไม่มีสปอนเซอร์นะครับนี่ แต่ว่าสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ ผงปรุงรสนิดหน่อยครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไป จากนั้นครับน้ำปลานะครับทิพรส ไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> แต่ชอบใช้นะครับชอบใช้ของทิพรสอยู่แล้วนะครับ อร่อยนัวได้ใจนะครับ เทียมดองนิดหน่อยนะครับ อีกอันนึงครับ signature ของลาบของคั่วนะครับนี่ครับ ข้าวคั่วนั่นเองนะครับ นี่ข้าวคั่ว โรยเข้าไปครับ โอ้โห จากนั้นก็คนนะครับ คนให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวชิมแล้วก็ ปรุงอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำปลาอีกสักหน่อย ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดหั่นฝอย นะครับพี่น้อง นี่เป็นหอมนะครับ หอม โรยเข้าไปหอม เป็นผักชีไทยนะครับ เข้าไป สะระแหน่ครับ ความหอมของสะระแหน่เนี่ย เป็น signature ของลาบครับ ลาบต้องมีสะระแหน่นะครับ นี่ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ โรยเข้าไป อุ้ย พี่น้องครับ ลาบเป็ดครับ มาเด้อบ้านนี้มากินนำกันเด้อครับ ลาบเป็ดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะอุ้ย ได้แล้วครับพี่น้องครับ มาเด้อบ้านนี้มากินข้าวเด้อ ลาบเป็ดต้มเป็ดนะครับ สุดยอดมื้อนี้ นี่ลาบเป็ดเฮาเรียบร้อยนะครับ นี่บักดินไหม้ครับพี่น้อง อันนี้ก็โหระพา ผักกาดนะครับผักกาดกินกับลาบก็มี สุดยอดครับ ลาบเป็ดต้มเป็ดเฮา นี่บักแตงเนาะขาดบ่ได้ครับ บักแตงแซ่บอันนี้แกงหน่อไม้นะครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้จบไปส่ำนี้เด้อ ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นเด้อ สิขอตัวลาไปกินข้าวกันครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะครับเนาะขอบคุณครับ